ก็ <coughs> ขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าสูงเนินเนี่ยถือว่าเป็นเมืองเก่าเมืองแก่นะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของ การเป็นจังหวัดนครศรีมานะครับ หลายท่านนะครับ รู้จักนครศรีมา รู้จักโคราชนะครับ สูงเนินเนี่ย เป็นเมืองสองเมืองก็คือเมืองเสมาเมืองโคลาคาปุระนะครับฉะนั้น เนี่ยครับเมืองเสมันก็เป็นว่า ความเริ่มต้นของอำเภอสูงเนินที่มีเมืองสองเมืองมีโบราณสถานมีประวัติศาสตร์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้เนี่ยเราได้อยู่ในอำเภอหนึ่งที่เป็นในโครงการโคราชจีโอพาร์คน่าจะเป็นจุดหนึ่งในการที่พี่น้องประชาชนมาท่องเที่ยวบ้านเรานะครับ อีกไม่กี่วันมีการประเมินแล้วนะครับ ก็จะเป็นการการันตีว่าต่อไปนี้ พื้นที่โคราชจีโอพาร์คเป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศนะครับ และขณะเดียวกันท่านจะได้มารู้มาเห็นประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองนะครับ ได้มารู้มาเห็นถึง ความแตกต่างทางภูมิศาสตร์นะครับ ได้มารู้มาเห็นถึงวัฒนธรรมประเพณีนะครับ เพราะฉะนั้นและก็มาเห็นอัตลักษณ์ของอำเภอสูงเนินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ในอนาคตนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในอนาคตเนี่ยการเดินทางนะครับ เดินทางโดย ทางคู่โดยเดินทางโดยความเร็วสูง ก็จะสะดวกจากกรุงเทพมหานครมาก็จะสบายๆนะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมมาชมมาแวะมาให้กำลังใจกับพี่น้องเราชาวอำเภอสูงเนินครับ สถานีรถไฟสายรถไฟแห่งแรกนะครับ ตั้งแต่และมีการเปิดเมื่อปี 2443 นะครับ มาถึงวันนี้ก็ 120 กว่าปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานีแห่งนี้นะครับก็มีประวัติศาสตร์นะครับ เป็นจุดหนึ่งตัวอาคารสถานีสูงเนินเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ จุดในการเติมน้ำเติมฟืนนะครับ สมัยก่อนรถจักรมาเป็นรถจักรไอน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้จะมีล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 นะครับ แล้วก็ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์นะครับที่ได้มาประทับนะครับในช่วงของการ เติมน้ำเติมฟืนนะครับ ดังนั้นนะครับความเป็นประวัติศาสตร์อย่างนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยท่านทั้งหลายคงเห็นนะครับว่า เส้นทางมีการก่อสร้างนะครับรถไฟความเร็วสูง มีการก่อสร้างทางคู่เนี่ย หลายแห่งนะครับก็ต้องมีการรื้อถอนตัวอาคารสถานีไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นคนสูงเนินเราก็มีความผูกพันเราอยากให้ตัวอาคารสถานีแห่งนี้เนี่ยได้ดำรงคงอยู่นะครับ แล้วก็บริเวณแห่งนี้นะครับ นอกจากพื้นที่ตัวอาคารสถานีแล้วนะครับ พื้นที่แถวนี้ก็ยังเป็นบ้านพักซึ่งอาณาบริเวณก็เหมาะที่จะเป็นสวนสาธารณะน่าจะเป็นจุดหนึ่งนะครับ ในการที่เป็นความ เป็นจุดนะครับในการที่จะเป็นการรวมตัวกันนะครับของ ความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างคนสูงเนินกับ ตัวการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ เราคนสูงเนินจึงได้มีการร่วมกันในการที่จะขออนุรักษ์อาคารทุกๆแห่งนะครับ ที่เป็นองค์ประกอบทั้งหมดนะครับ ดังนั้นนะครับในหลายปีที่ผ่านมาหลังจากที่มีการปรับปรุงนะครับมีการปรับปรุงเนี่ย ได้มีการตกแต่งได้มีการปรับปรุงในตัวอาคารสถานีต่างๆนะครับตัวอาคารนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทาสีไม่ว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนหลังคานะครับแล้วก็ทำหลายๆอย่างนะครับจนกระทั่งวันนี้เนี่ยมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งนะครับวันนี้ได้ความกรุณาจากคุณทวีชัยนะครับก็มาร่วมนะครับในการที่จะมา เปลี่ยนห้องภายในให้เป็นห้องนิทรรศการนะครับซึ่งอนาคตนะครับก็จะเป็นจุดหนึ่งในการที่ จะเป็นศูนย์เขาเรียกศูนย์ Tourist Information Center นะครับเมื่อพี่น้องประชาชนเมื่อในอีกไม่กี่วันนะครับมีการประเมินของโคราชจีโอพาร์คนะครับจากผู้แทนของยูเนสโก ต่อไปในอนาคตจะมีนักท่องเที่ยวทั้งต่างประเทศทั้งเมืองไทยก็จะมาเที่ยวการท่องเที่ยวอาจจะเป็นทั้งระบบทางรถหรือว่าทางรางนะครับเมื่อมาทางราง เขาจะลงที่นี่แล้วก็มาแวะที่ตัวอาคารสถานีมาเห็นความเก่าแก่มาที่ Tourist Information Center ที่นี่ก็จะได้ความรู้ว่าถ้ามาถึงนี้แล้วเขาจะไปเที่ยวไหนต่อนะครับฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เรากำลัง ทำกันอยู่